ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่พี่น้อง ค่ะคลิปนี้ อ่าแอดจะลงลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ ลาวพัฒนาชุดเต็ม มือนั้นเซียนเพิ่นว่างสี่กับเจ็ดเนาะค่ะผลออกที่หกสองสาม หกหกสี่พี่น้องนะคะ บอกเขาเขาแต่เลขสี่เนาะค่ะของเพิ่นมาแต่สี่ นะคะ ของน้องต้าวางที่หนึ่งกับเก้า บ่มาบ่มีเนาะค่ะ ของแอดเนาะค่ะ ผลออกที่เนาะค่ะ หกสองสาม หกหกสี่ แอดเว้ากันอยู่เด้กับน้องหักเนาะค่ะน้องสาวคนฝันแม่นว่า ระวังผลลาวพัฒนา รัฐบาลไทยบ่เอาผลลาวมาออกโดนแล้วประมาณนี้เนาะค่ะเว้ากันอยู่ อ่าเผลอมาทันทีเลยค่ะพี่น้องนะคะ เผลอก็คือมาเลยเนาะค่ะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาสูตรนี้มันเคยจับกันออกเด้ค่ะ นะคะแอดเคยบอกพี่น้องหลายครั้งอยู่ว่ามันเคยดึงกันหากันคือวิ่นกันได้เนาะค่ะ อ่าเลขติดห้าหกเจ็ด มาที่หกเนาะค่ะลาวพัฒนานะคะ ส่วนเลขวิ่งเลขเด่นของแอดว่างไว้ที่สี่กับห้ากับมาที่สี่ เสียดายเนาะพี่น้องนี่เนาะ ยังสี่แล้วค่ะ อาตายน้ำตื้นสี่หกกับสี่เก้าเนาะค่ะก็ยังดีอยู่ที่กันไว้ที่เลขฝันสี่หกหกสี่เนาะค่ะแต่มันไปชนกับสูตรคำนวณของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ ที่หกสี่ออกเป็นตัวกลับ กันนับว่าเข่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องกันนับว่าเข่าคือเก่าห้างวดติดเนาะค่ะ ถ้าแอดเว้าไปอยู่ในคลิปถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปจบก็จะเห็นอยู่ว่าอาจจะได้ยินได้ฟังอยู่ว่าแอดเว้าว่าจังใดกับแนวทางความฝันเนาะ ค่ะขึ้นไปหาน้องอยู่เทิงเฮียนเฮียนนั้นบ้านเลขที่สามสิบสี่เนาะค่ะขึ้นไปพ้อน้องอยู่เทิงเฮียนน้องเป็นผู้ชายเป็นหนุ่มอยู่บ่ทันเฒ่าต้องเป็นหกแน่นอน ถ้าแอดฝันแบบนี้ออกแต่สี่หกหกสี่เนาะค่ะแอดเว้าจังซั่นพี่น้องไปเบิ่งคลิปได้เนาะค่ะ แอดก็เลยนับว่าเข้าเป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะ ค่ะถือว่าแนวทางลาวพัฒนางวดที่แล้ว ของแอดกับเซียนสารคามชนกันอยู่ที่เลขสี่เนาะค่ะ เข้าที่สี่หกเนาะค่ะวิ่นกันได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ถือว่าแนวทางมีเขามีหลุดเนาะค่ะ ถ้ามือใดมันเดินแอดก็ดีใจนำมือใดมันหลุดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พี่น้องหลายๆเนาะค่ะ เฮาก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเพียงแต่ว่าเราทำไปตามสูตรเนาะค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า แอดก็ยังย้ำอีกคือเก่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เฮากะบ่ได้การันฟันธงว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้อง แนวทางก็มีเข้ามีหลุด หลุดคือหลุด เข้าคือเข้าพี่น้องบ่มีการดราม่าแก้ไขตัวเลขแนวทางใดๆ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเว้าเอาเวลาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี พี่น้องผู้เข้าใจก็กราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ กติกาของทาง YouTube เพิ่นก็ต้องแปดนาทีขึ้นพี่น้องนะคะ อ่าบ่มีแก้ไขตัวเลขใดๆทั้งสิ้นพี่น้อง เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดไปเลยเนาะค่ะเฮาก็จะเอาตรงที่หลุดนั่นแหละค่ะมาแก้ไขเจ้าของให้มันดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าส่วนที่มันหลุดก็ต้องขอโทษพี่น้อง ส่วนที่มันเดินก็ยินดีนำเนาะค่ะ อ่าแอดลงให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งคลิปว่า สิบหน่วยบนสองชุดสิบหน่วยล่างสองชุดแล้วก็ชุดเต็มเท่านั้นเนาะค่ะ อ่าเพราะว่าเอาลงให้เป็นแนวทางอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์บอกว่า ลงว่านแหมันก็ออกมันก็ถือแล้วแหล้วบ่ค่ะพี่น้องแอดวานที่ละสองอันกับว่าเขาก็มีแหนั่นเนาะค่ะเพราะว่าเราเป็นช่องที่คำนวณ ก็คือเป็นช่องที่ให้แนวทางพี่น้องมักชุดใดก็ตามชุดนั้นแต่แอดก็เห็นหลายท่านที่คอมเมนต์ว่า อ่าได้นำอยู่ได้ล่ะค่ะพี่น้องนะคะสำหรับผู้มีดวงเนาะบ่ได้ว่ากันเนาะค่ะ อ่าพี่น้องบ่มักก็แค่ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การคิดพูดทำดีเมื่อไหร่เป็นมงคลเมื่อนั้นพี่น้อง บางครั้งเฮาบ่ชอบเฮาก็แค่ผ่านจังซี่เนาะค่ะ บ่ต้องไปอ่าใส่วาจาบ่ดีต่อกันเนาะค่ะ จะเป็นการผูกกรรมต่อกันและกันซื่อๆพี่น้องนะคะ เฮาเลือกที่จะบ่เว้าดีกว่าเนาะค่ะเนาะไปสู่แนวทางเลยเนาะค่ะ น้องต้าวันนี้วางเด่นที่หกกับเจ็ด จับคู่ที่หกสอง หกสาม หกห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า สามตัวหางเดียวที่สี่เจ็ดหกเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องนะคะแคปเอาแนวทางชุดเต็มของน้องต้าวันนี้วันที่สองเดือนแปดหกเจ็ด ของแอดวันนี้วางเลขติดบนล่างไว้ที่สอง สาม สี่ ต้องมีให้เห็นพี่น้อง นะคะ สอง สาม สี่ต้องมีให้เห็น อ่า มื้อนี้ถามว่าแอดมักหยัง แอดก็มักเบิดล่ะค่ะสอง สาม สามตัวนี้เนาะค่ะแต่ถ้าให้เน้นก็เน้นไว้ที่สองตัวนี้นะคะ อ่าเลขสองเอาไปจักสองขีดเนาะค่ะ แอดมักสองแห้งเนาะค่ะมื้อนี้สองสี่สองสามสี่นี่พี่น้องต้องเห็นล่ะค่ะอาจจะสองโตขึ้นบ่คันสูตรแอดบ่หลุดเนาะค่ะอันนี้เว้าตามสูตรเนาะค่ะอ่าเว้าตามสูตรพี่น้อง จับคู่สองสามสองห้าสี่สามสี่ห้า สามตัวหางเดียวหลักร้อยเอาไว้ที่หก หกสี่สองถ้าพี่น้องมักสองเอาไปไว้หลักร้อยได้เด้อค่ะ เอาไปไว้ที่หลักหน่วยล่างหลักร้อยก็คือหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เอาไปที่ เซียนสารคามวางเด่นที่ห้ากับสาม ห้าเก้าห้าแปด สามเก้าสามแปด สามตัวหางเดียวที่ศูนย์ห้าสามเนาะค่ะ อ่าบางครั้งเนาะค่ะพี่น้องเด่นของแอดกับของเซียนแล้วก็ของน้องต้าก็จะจับกันได้ที่ อ่า เน้นๆเลยก็มีพี่น้อง แต่มื้อนี้แอดลัดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มันตามสูตรมันตรงกับสูตรพอดีเนาะค่ะ หกห้าหกสามก็มีอยู่ในชุดน้องต้าแล้ว หกสองหกสี่ก็มีแล้วเนาะค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าสูตรเฮาหลุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเฮาจังจะแรงแงงไปนำกันหมดเนาะค่ะ ถ้าสูตรเฮายังเดินมื้อนี้ต้องมีของใครคนใดคนหนึ่งที่เข้าเนาะค่ะ พี่น้องมักกะจัดคัดกะพานเด้อค่ะ เดี๋ยวแอดจะเลี่ยงให้พี่น้องแคปเนาะค่ะ นะคะ อ่านั่งไกลๆยุงในเด้ออันไกลๆพัดลมในเด้อยุงหลาย เลิกโรงเรียนมาแล้วเนาะค่ะม่วนหนึ่งก็ยังอีกผู้ใหญ่ที่ต้องไปรับเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ กับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ แคปเอาเด้อค่ะ มื้อแลงมาลุ้นกันพบกันหลังหวยออกพี่น้อง ค่ะ มื้ออื่นติดเสาร์อาทิตย์แอดก็จะได้ทำการลงรัฐบาลไทยเนาะค่ะ อ่า ผู้ขอบคุณสี่หกน้องตายังมาท่านแล้วอยู่ค่ะ พี่น้องดีใจเด้อค่ะ กับผู้ที่ได้เนาะ อ่าสำหรับผู้ที่ว่าท่านใดก็ถือว่าเฮาบ่ท่านได้มีดวงเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ อ่าผู้บ่ท่านมีดวงสู่กันไหม ดวงกำลังจะมาพี่น้อง สู่กันไหมเนาะค่ะ เลือดนักสู้ สู่กันต่อเด้อค่ะ พี่น้องสู่กันต่อเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเด้อพี่น้อง อ่าช่องเฮาเป็นช่องน้อยๆมาฮอดมื้อนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้อง เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลพี่น้องยังหวังเพิงพี่เพิงน้องคือเก่าเนาะค่ะ อ่าก็ขอให้เฮงให้ปังกับสามน้อยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนามื้อนี้นำกันทุกคนเด้อค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ